เปิดตัวแล้ว vivo Y เจ็ดสิบแปด Plus ห้า จี มาพร้อมจอโค้ง OLED 120Hz ให้กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกันสั่นแบบ OIS ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว vivo Y เจ็ดสิบแปด Plus ห้า จี สมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีสเปคแบบจัดเต็ม และมีราคาที่สบายกระเป๋าครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี มีค่า Contrast Ratio แปด ล้านต่อ หนึ่ง และความสว่างสูงสุด หนึ่งพัน นิตครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกเก้าห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มีให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง มีเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Origin โอ เอส สาม ให้กล้องหลัง สอง เลนส์มีทั้ง เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์มาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สาม สีคือ Moon Shadow Black Warm Sun Gold และ Sky Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo Y เจ็ดสิบแปด Plus ห้า จี มีราคาเริ่มต้นในรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ